สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำและรีวิวไฟโซล่ารุ่น IP66 นะครับ สั่งออนไลน์มาประมาณ 150 บาทนะครับ เขาแถมตัวแผงโซล่ามาด้วยนะครับ นอกจากนั้นเขาส่งวิธีการใช้งานมานะครับ เป็นภาษาจีน แต่ว่าก็ใช้ Google Translate เอาก็ได้ครับ ตรงนี้มีขายึดเขาส่งมาด้วยนะครับ พร้อมติดตั้งได้เลย เขาส่งรีโมทมาพร้อมฐานนะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองไปใช้งานดูนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวไฟที่เห็นมันกระพริบอย่างนี้ก็แปลว่ามันกำลังชาร์จอยู่นะครับ ตัวไฟเองเป็น LED นะครับอย่างที่เห็น ตัวแผ่นข้างหน้าเป็นแก้วนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีเพราะว่าอยู่ข้างนอกแล้วมันก็ไม่เปลี่ยนสีครับ เรามาดูข้างหลังนะครับ มี ตัวยึดกับกำแพงนะครับ ผมได้ติดไว้แล้วครับ แล้วก็สายไฟออกมาตรงนี้ แนะนำให้ติดไว้ให้ตรงนี้อยู่ข้างล่างครับผม เผื่อมีน้ำเข้าไปก็จะได้ไม่ติดอยู่ข้างในนั้นนะครับ เรามาดูตัวแผงโซล่ากันนะครับ ก็มี ข้างหน้าเป็นแก้วเหมือนกันนะครับ ถือว่าคุณภาพดีครับ ดูข้างหลังก็ กันน้ำโอเคอยู่ครับ แล้วก็มีขายึดซึ่งเขาแถมมาให้เหมือนกันครับผม สุดท้ายก็มีตัวรีโมทนะครับ ซึ่งมีปุ่มออโต้ให้เครื่องตัดสินใจเอง มีปุ่ม 3 5 กับ 8 ชั่วโมงนะครับ เป็นความสว่าง ระดับที่จะทำให้มันอยู่ได้นานขนาดนั้นครับ มีปุ่มเปิดปุ่มปิด แล้วก็ปุ่มปรับความสว่างมืด ซึ่งเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้คือความสว่างเต็มนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือปรับความสว่างต่ำสุดนะครับ นี่ครับปิด คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ นี่ก็ตัวไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือแผงโซล่านะครับ ผมได้พลิกมันกลับหัว เพื่อให้ไม่มีแสงเข้าไปนะครับ จะทดสอบ เสมือนว่าเป็นตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็จะปรับให้ไฟสว่างสุดครับ เดี๋ยวถ่ายรูปทุก 15 นาที แล้วเดี๋ยวดูกันนะครับ ว่ามันอยู่ได้นานขนาดไหน เรามาสรุปกันนะครับ โดยรวมอย่างที่เห็นก็คือ ตอนเปิดไฟแรงมันอยู่ได้แป๊บเดียวนะครับ ส่วนตอนเปิดไฟเบาก็อยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าที่จริงคือไฟเบามันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ครับ ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับ ราคาค่อนข้างถูกแค่ 150 บาทนะครับ แล้วก็คุณภาพก็ค่อนข้างดีสำหรับราคาครับ ที่เป็นจุดอ่อนของมันนะครับ ก็คือผมคิดว่ามันควรจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมันมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าจะเปลี่ยนค่าตั้งต้น ต้องเปลี่ยนตอนที่ตัวแผงโซล่าอยู่ในแดดครับผม สมมติผมจะเปลี่ยนให้มันอยู่สว่างสุด ต้องเปลี่ยนตอนที่แผงโซล่าตรงนี้กำลังได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ครับ วันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ